มีหลายคน มาที่นี่เนี่ย ก็เพราะมีความทุกข์ มีปัญหาเกิดขึ้นที่บ้าน หรือที่ทำงาน หรือว่า อาจจะที่อื่น แล้วก็คิดว่าการ มาอยู่ที่วัด มันก็จะช่วยทำให้ หลีกพ้นจากปัญหา การทำมาที่นี่เนี่ย เพียงเพื่อหลีกพ้นจาก ผู้คน ที่เราคิดว่าเป็นปัญหา สร้างความทุกข์ให้กับเรา การอยู่ที่นี่มันก็ มีประโยชน์เหมือนกันนะ มันเหมือนกับว่าถอยมาตั้งหลัก หรือว่า ได้มาพัก หลังจากที่จิตใจรุ่มร้อนสับสน วุ่นวาย ท้อแท้ เหนื่อยล้า มาที่นี่ ไม่ต้อง เจอกับปัญหาไม่ต้องเจอกับคนที่ เราไม่ชอบขี้หน้า มันก็ทำให้ได้ พบกับ ความสงบ แต่ว่าก็เป็นความสงบชั่วคราว ถ้าไม่ได้ทำอะไรกับใจของตัวเลย มันก็เป็นแค่การเปลี่ยนสถานที่ เป็นแค่การ หลีกหนี จากปัญหา แต่ครั้น ต้องกลับไป สู่สถานที่เดิม สู่ชีวิตแบบเดิมๆ เจอคนเดิมๆที่เรามีเรื่องกระทบกระทั่ง หรือว่าเจอปัญหา ที่ยังคาราคาซัง อาจต้องไปเจอกับเพื่อนบ้าน ที่ มีเรื่องราว ทะเลาะเบาะแว้งกัน มันก็จะเกิดความทุกข์เกิดความรุ่มร้อน หรือว่าจะเกิดความเหนื่อยล้า ตามมา ในเวลาไม่นาน แต่ก็มีบางคนนะที่เขา พบว่า มันมีความคิดรบกวนจิตใจ ก็เลยอยากจะมาที่นี่นะเพื่อมา ฝึกจิต อันนี้ก็ดีหน่อยนะก็คือ มองเห็นว่า ความทุกข์เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่นอกตัวไม่ได้ที่คนนั้นคนนี้ไม่ได้ที่สถานที่ แต่มันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ความคิด ที่มันคอยรบกวนจิตใจ แล้วก็เลยมาที่นี่ ไม่ใช่แค่เพื่อมา หลบหนีปัญหา แต่เพื่อมาฝึกจิต แต่ถ้าเกิดว่ามาฝึกจิตเนี่ยเพื่อ ต้องการ ขับไล่ความคิด เพราะคิดว่าไอ้ความคิดนี่แหละที่มันทำให้เราทุกข์ อันนี้ก็อาจจะ ยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะ จริงอยู่นะ ความทุกข์จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะ สิ่งนอกตัว จริงๆแล้วนี่มันก็เกิดเพราะความคิดนี่แหละ แต่ถ้าหากว่ามาปฏิบัติเพราะหวังจะดับความคิด อันนี้ก็อาจจะ เข้าใจผิดซะแล้วนะ หรือว่าตั้งเป้าผิดในการปฏิบัติ มันมี อาจารย์ท่านหนึ่งท่านพูดไว้น่าสนใจท่านบอกว่า ความเข้าใจผิดประการแรกหรืออันดับหนึ่งเลยนะ ของคนที่มาทำสมาธิภาวนาเนี่ย ก็คือเข้าใจว่า มาทำสมาธิเพื่อดับความคิด ท่านว่าเนี่ยนี่เป็นความเข้าใจผิดอันดับหนึ่งเลย อาตมาก็เห็นด้วยนะ มันเป็นความเข้าใจผิดอันดับแรกอันดับหนึ่งนะของคนที่มา ฝึกจิตทำกรรมฐาน เพราะว่า ความคิดนี่มัน ดับไม่ได้นะ แล้วก็มันก็ไม่ใช่จุดหมายของการ ปฏิบัติ เพื่อดับความคิดด้วย หลวงปู่ดูลท่านพูดไว้ดีท่านบอกว่า ความคิดมันเกิดขึ้นเสมอ เหมือนกับลมหายใจห้ามไม่ได้ เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อดับความคิด เอาแค่ว่าพอรู้อารมณ์ รู้อารมณ์ในที่หมายถึงว่ารู้ หรือรับรู้ รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส พอรู้อารมณ์แล้วเนี่ย จิตมันปรุงแต่งคิดนึกไปก็ให้รู้ทัน เท่านี้ก็พอแล้ว ท่านก็พูดเสริมว่าเนี่ยอย่า ฝันทั้งที่ตื่น ก็คืออย่า หลงคิดไปโดยไม่รู้ตัว ที่ท่านพูดนี่สำคัญนะ เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อดับความคิดนะ เอาแค่ว่าเมื่อมันมีความคิดปรุงแต่งขึ้นมา หลังจากที่มีการกระทบนะ การกระทบนี่หมายว่า ตากระทบรูปหูได้ยินเสียงนะ หรือว่าจมูกได้กลิ่นอันนี้เรียกว่ารู้อารมณ์ แล้วพอมันมีความคิดปรุงแต่งขึ้นมา ก็ให้รู้ทันมัน ไม่ใช่ดับความคิดแต่ให้รู้ทันความคิดนะพูดง่ายๆ จริงๆแล้วเนี่ยความคิดมันก็ไม่เป็นสิ่งเลวร้ายนะ ถ้าเราคิดว่า ปฏิบัติเพื่อดับความคิดเนี่ยก็แสดงว่า มีความเข้าใจว่าความคิดเป็นสิ่งชั่วร้ายสิ่งเลวร้าย จริงอยู่นะ มันมีความคิดหลายอย่างที่เป็นปัจจัยให้เราเกิดความทุกข์ใจ ที่เราเรียกว่าทุกข์เพราะความคิด เช่นไปคิดนึกถึงคนที่เขา กลั่นแกล้งเราทรยศหักหลังเรา ก็ทำให้โกรธ นึกถึงความ ผิดพลาดในอดีตก็ทำให้เสียใจนึกถึงความสูญเสีย ก็ทำให้อาลัยโศกเศร้า ถ้าไม่คิดมันก็ไม่ทุกข์ ไม่คิดมันก็ไม่โกรธไม่คิดมันก็ไม่โศกเศร้า แต่นั่นไม่ได้แปลว่าความคิดมันสิ่งที่ไม่ดีนะ ความคิดเนี่ย ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยมันเป็น บ่าวที่ดีแต่มันเป็นนายที่เลวนะ มันมีประโยชน์นะถ้าว่าเราเป็นนายมัน เราใช้ความคิดเพื่อแก้ปัญหา ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย ถ้าเราจะแก้ด้วยตัวเองเราก็ต้องใช้ความคิด และต้องเป็นความคิดที่มันถูกต้องตามเหตุตามปัจจัย มันถึงจะแก้ได้ ไม่ใช่ว่า คิดที่จะบนบานศาลกล่าว คิดที่จะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยอย่างนี้มันไม่ใช่ ความคิดแบบนี้มันไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นความคิดแบบ มีเหตุมีผลตรงตามเหตุตามปัจจัย ความคิดอย่างนี้แหละนี่ที่เราใช้เนี่ยก็เพื่อ ถ้าเราใช้มันก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ ปัญหาเรื่องการเรียนปัญหาเรื่องการทำมาหากินปัญหาเรื่องความเจ็บป่วยปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือแม้จะไม่ใช่ปัญหาแต่เป็นการ ทำให้ ชีวิตมันดีขึ้นสิ่งแวดล้อมมันดีก็ต้องอาศัยความคิด เป็นจุดเริ่มต้นและนำไปสู่การลงมือกระทำ เพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะถ้าเรารู้จักใช้มัน แต่ที่เป็นปัญหาเพราะว่า เราไปหลงเชื่อความคิดมากไป อันนี้ก็เรียกว่ามันกลายเป็นนายเรามันไม่ใช่เป็นบ่าวของเราแล้ว และยิ่งเป็นความคิดที่ไม่ดีเป็นความคิดที่ถูกปรุงแต่ง ด้วยอารมณ์ที่เป็นอกุศล มันก็ทำให้เกิดปัญหา ความคิดกับอารมณ์นี่มันเกื้อหนุนกันนะ คิดบางอย่างทำให้เกิดอารมณ์โกรธคิดบางอย่างทำให้เกิดอารมณ์เศร้าคิดบางอย่างทำให้เกิดความ วิตกกังวล แต่อารมณ์ที่เกิดขึ้นก็ไปปรุงแต่งความคิดนะเช่นถ้าเราโกรธเนี่ยมันก็จะมีความคิด เกิดขึ้น คือ คิดทำร้ายหรือคิดร้าย อาจจะแค่คิดเฉยๆหรือว่า พูดร้าย ต่อว่าด่าทอหรือลงมือทำร้าย ที่ทำนี้ได้เพราะเราไปหลงเชื่อความคิด พอเราไปหลงเชื่อความคิดเนี่ยก็คือว่าความคิดมันเป็นนายเราแล้ว ถ้าเราเป็นนายความคิดเนี่ยเราก็จะรู้จักทักท้วงทัดทาน หรือว่าเปลี่ยนความคิดนะ คนที่เขาเป็นนายความคิดนี่เขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดหรือว่าเปลี่ยนเรื่องคิดได้ อย่างที่เคยเล่าเนี่ยนะแม้ทั้งเด็กๆอย่างเด็กชายเงื่อมหรืออาจารย์พุทธทาสใน เวลาต่อมาเนี่ย ก็รู้นะถ้าคิดถึงเรื่องผีสางเทวดาในยามค่ำคืนแล้วมันเกิดความกลัว ทำไงจะไม่กลัวก็เปลี่ยน เรื่องคิด มานึกถึงปลากัดนะ เห็นภาพปลากัด ขณะที่เดิน ผ่าน ต้นไทรใหญ่ในยามค่ำคืน ที่เขาลือกันว่ามีผีดุเนี่ย เด็กชายเงื่อมนี่ก็ แทนที่จะคิดถึง เสียงลือ เรื่องผีหรือนึกถึงผีก็มานึกถึงปลากัดนะอันนี้เรียกว่า เปลี่ยนเรื่องคิดนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนายความคิดนะ เป็นตัวอย่างง่ายๆนะนายความคิด แต่ถ้าเราปล่อยความคิดเป็นนายนะพอมันคิดเรื่องผีก็หลงเชื่อ ไหลไปกับความคิดนั้นมันปรุงแต่งสารพัดก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ ไม่ใช่ว่าความกลัวเดียวความโกรธความเกลียดความโลภหรือราคะก็เหมือนกัน มันบ่อยครั้งก็เริ่มต้นจากความคิด แล้วพอได้ความคิดเป็นนายเรา ก็คือปล่อยใจไหลไปตามความคิดหรือปล่อยให้ความคิดมันบงการ จินตนาการของเราบงการคำพูดและการกระทำ อันนี้ต่างหากคือปัญหา ความคิดที่ดีมันก็มี และถ้าเรารู้จักใช้ความคิด มันก็เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราปฏิบัติเนี่ยเราไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อดับความคิด แต่เพื่อที่เราจะได้เกี่ยวข้องกับความคิดให้ถูก ไม่ใช่แค่ เป็นนายมัน หรือสามารถควบคุมมันได้ในระดับหนึ่ง แต่ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้ด้วย ใช้ประโยชน์ยังไงนะ ใช้ประโยชน์ในการฝึกจิต ฝึกสติ ให้ความคิดที่มีประโยชน์นะมันเป็น อุปกรณ์ หรือวัตถุดิบในการฝึกสติ ฝึก สร้างความรู้สึกตัว หลวงพ่อเทียนนั่นบอกนะอย่าไปห้ามความคิดนะ ยอมให้มันคิด แต่อย่าหลงไปกับความคิด หรือไหลไปกับความคิด ให้ ฝึกรู้ทันความคิด ท่านบอกว่า ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้นะ คิดในที่นี้หมายถึงหลงคิดนะหรือเผลอคิด ไม่ได้ตั้งใจคิดแต่มันเผลอคิด รู้ในที่นี้ก็หมายถึงว่ารู้ทันความคิด ไอ้ความคิดนี่มันเอามาใช้ฝึก สติฝึกให้รู้ทันความคิดได้ ใหม่ๆเนี่ย คิดไป9เรื่องนะ หรือว่าคิดไป10เรื่องเนี่ย รู้ทันแค่เรื่องเดียวหรือรู้ทันแค่ 10% อันนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยนะเราสังเกตดูเนี่ย เดินจงกรมก็ดีสร้างจังหวะก็ดีหรืออยู่นิ่งๆเฉยๆก็ดี มันคิดไป จากเรื่องนี้ไปเรื่องนั้นจากเรื่องนั้นไปเรื่องโน้น คิดไป9เรื่อง10เรื่องแล้วถึงค่อยมารู้ทัน มารู้ทันเรื่องสุดท้ายนะคือเรื่องที่10นะอีก9เรื่องนี้ไม่รู้ แต่เวลาฝึกไปบ่อยๆฝึกไปบ่อยๆนี่ มันคิดไป8เรื่องก็รู้แล้ว ไม่รู้7เรื่องนะ แต่ไปรู้เรื่องที่8ก็ดีขึ้นนะ ถือว่ามีพัฒนาการ ต่อไปฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยพอมันคิดไปแค่ได้2เรื่องก็รู้แล้ว คิด เผลอคิดไป2รู้ทัน1ก็แสดงว่ารู้ทัน 50% ต่อไปเนี่ยพอคิดแค่เรื่องเดียวไม่ทันจบเลยมันก็รู้ทันแล้ว อันนี้เรียกว่า ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้นะ มันดีกว่า คิดเยอะเนี่ย แต่รู้น้อยยังดีกว่าคิดน้อยแต่ไม่รู้เลยนะ คิดเยอะแต่รู้น้อยหมายถึงว่าคิดไป10เรื่องก็มารู้แค่เรื่องเดียว รู้แค่ 10% ดีกว่า คิดน้อยแต่ไม่รู้เลยเช่น คิดแค่สองเรื่องแต่ไม่รู้เลยทั้งสองเรื่อง ไหลไปความคิด จนหมดเรื่องแล้วค่อยมารู้ตัวว่า เมื่อกี้หลงไปแล้ว แล้วคนบางคนไปเข้าใจว่าเนี่ยปฏิบัตินี่มันต้องคิดให้น้อยๆนะ แต่ถ้าคิดน้อย แล้วไม่รู้เลยสักความคิดเนี่ยนี่ไม่ดี คิดเยอะนะแต่รู้น้อยนี่ยังดีกว่า มันดีเลยเพราะถ้าเกิดว่าเรา ทำไปเรื่อยๆคิด10รู้1ก็ทำไปอีกนะคิด20ก็รู้2คิดไป30ก็รู้3คิดไป40ก็รู้4ไอ้ความรู้ที่เพิ่มขึ้น1 2 3 4เนี่ยคือสิ่งสำคัญกว่า ต่อไปคิด100ก็รู้10นะ อย่าไปสนใจ90ที่มันหลงคิดนะ และไม่รู้ สนใจไอ้10ความคิดที่รู้ทันดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเราทำไป100มารู้10คิด100ไปรู้10คิดพันรู้100เนี่ย อันนี้เรียกว่ามีการพัฒนานะ รู้จาก10เป็นรู้ รู้จาก10เป็นรู้100เนี่ย แล้วไม่ทำให้ มีสติรู้ทันได้ไวขึ้นได้ไวขึ้น และต่อไปมันไม่ใช่แค่รู้10คิด10แล้วก็รู้1นะต่อไปมันคิด10ก็รู้2หรือคิดแค่7ก็รู้1มันจะรู้ทันได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ฉะนั้นคิด ความคิดเนี่ยแม้จะเป็นความคิดที่เผลอคิดมันก็มีประโยชน์ ถ้าเรารู้จักใช้มันเพื่อฝึกสติ เพราะนั้นเนี่ยหลวงพ่อเทียนท่านก็เลยบอกว่านี่จะไปห้ามความคิด อนุญาตให้มันคิดได้ ข้อสำคัญคือว่า พอมันคิดไปแล้วก็ให้มารู้ทัน แม้จะรู้ช้า แต่ก็ดีกว่าไม่รู้เลย แม้จะรู้น้อยก็ดีกว่าไม่รู้เลย เพราะรู้น้อยแต่ถ้าทำเยอะๆทำเยอะๆมันก็จะรู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นการปฏิบัติเนี่ยนะ ท่านถึงเน้นว่าอย่าไปห้ามความคิด ครูบาอาจารย์หลายท่านก็เหมือนกันท่านก็สอนว่าเนี่ยปฏิบัติไม่ใช่เพื่อดับความคิด ซึ่งมันตรงข้ามกับความเข้าใจของคนทั่วไป หลายคนเข้าใจว่ามาปฏิบัติเนี่ยเพื่อจะไม่ให้มีความคิด และพอมีความคิดเกิดขึ้นก็รู้สึก ไม่สบายใจ และยิ่งความคิดมันเยอะ ก็ยิ่งรู้สึกว่าการปฏิบัติไม่ก้าวหน้า แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะพอเข้าใจว่าคิด พอเข้าใจปฏิบัติเพื่อดับความคิดพอมันมีความคิดขึ้นมาก็พยายามไปกดไปข่ม พยายามบังคับจิตไม่ให้คิด ผลสุดท้ายก็เกิดความเครียด เพราะจิตมันไม่ยอมจิตมันพยศจิตมันต่อสู้จิตมันขัดขืน นะ เหมือนกับวัยรุ่นนะยิ่งห้ามก็เหมือนกับยิ่งยุ ยิ่งห้าม วัยรุ่นมันก็ยิ่งต่อต้านขัดขืน คนเป็นแม่นี่เดี๋ยวนี้เหนื่อยมากเพราะไปคิดแต่จะไปห้ามเด็ก ห้ามลูก ท่านสอนว่าเนี่ยมันจะคิดก็คิดไปผู้อย่างนี่คือว่าอนุญาตให้มันคิดได้ แต่จะไป หาเรื่องคิด อนุญาตให้มันคิดอนุญาตให้มีอารมณ์ ต่างๆได้แม้จะเป็นอารมณ์ที่ เราไม่ชอบ ทำไมถึงอนุญาตนะเพราะหนึ่งเราห้ามไม่ได้ และสองเนี่ยมันมีประโยชน์นะถ้าเราใช้มันให้เป็น คือใช้เพื่อฝึกสติ ทีแรกก็รู้ทันความคิดต่อไปก็รู้ทันอารมณ์ รู้ทันความคิดนี่มันรู้ง่ายนะมันรู้ง่ายกว่ารู้ทันอารมณ์ เพราะเวลาเราคิดนี่เราคิดเป็นภาพ เราคิดเป็นคำ แต่เวลาอารมณ์เกิดขึ้นนี่มัน ไม่ได้เป็นภาพไม่ได้เป็นคำนะ แต่มันเป็นอะไรบางอย่างที่มันถ่วงถ่วง หรือว่า บีบคั้นใจ คราวนี้พอเรานอกจากเราอนุญาต ให้มันคิดแล้วเนี่ย แล้วพอมันคิดพอความคิดเกิดขึ้น และอารมณ์เกิดขึ้นทำยังไงต่อ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะก็แค่รู้เฉยๆ รู้โดยที่ไม่ผลักไสแล้วก็ไม่ไปไหลตามมัน อันนี้ก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าเราถูกฝึกมาถูกฝึกมาเพื่อกดข่มความคิด เราใช้วิธีนี้เวลาเกิดความโกรธก็กดข่มความโกรธเวลาเกิดความอยากก็กดข่มมัน เราใช้มาตั้งแต่เล็ก โตแล้วก็ยังใช้อีกพอมาปฏิบัติก็ยังใช้อีก มันก็มีประโยชน์นะแต่ว่า มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะก็คือว่าแค่รู้เฉยๆ ไอ้การอนุญาตให้ความคิดมันเกิดขึ้นได้อนุญาตให้อารมณ์เกิดขึ้นได้นี่ก็เป็นเรื่องที่ยากแล้วนะ สำหรับคนทั่วไป แต่ที่ยากกว่าคือการรู้ซื่อๆรู้เฉยๆ แต่เพราะยากสิเราถึงต้องมาฝึกเนี่ย แล้วหลายคนก็ไม่เข้าใจนะ ไม่ยอมให้ความคิดมันเกิดขึ้นไม่ยอมให้อารมณ์มันเกิดขึ้น แล้วพอมันเกิดขึ้นก็พยายามกดข่มมัน พอกดข่มไม่ได้ ก็รู้สึกท้อแท้ ก่อนที่จะท้อแท้ก็มีความเครียด ต้องมาสร้างนะต้องมาสร้างนิสัยใหม่นะ ปรับกันใหม่เลยนะคือว่าอนุญาตให้มันคิดได้ อนุญาตให้มันฟุ้งได้ คนเดี๋ยวนี้นี่ ทำใจในเรื่องนี้ยากนะ มีบางคนนี่เป็นพวกที่ขยันทำงานมาก ถึงเวลาที่จะพักผ่อน ใจมันก็ไม่ยอมนะ ทั้งที่ตัวเองก็เหนื่อยล้า มีคนหนึ่งบอกเนี่ยทำงานเยอะ อยากจะพักบ้าง แต่ใจมันก็ต่อต้านว่าจะพักทำไมมีงานต้องทำตั้งเยอะ แต่อีกใจนึงก็บอกว่าเนี่ยควรจะพักเพราะเราทำงานมาเยอะแล้ว วิธีพักก็คือดูหนังนะ เป็นการพักใจ พักจากงานการดูหนัง2 ชั่วโมง บอกตัวเองว่าอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนหน่อย แต่ดูไปไม่กี่นาทีนี่มัน คิดถึงงานขึ้นมาเลย ใจก็บอกว่า อันนี้ให้ตัวเองได้พักผ่อนหน่อย บอกเขาว่ามันไม่ยอมนะ มันจะคิดถึงงานอย่างเดียวเลย พยายามปัดงานออกไปจากความคิด แต่แล้วก็รู้สึกผิดนะ ที่เรามาดูหนัง รู้สึกผิดที่ ไม่เอาเวลา ไปทำงาน จะบอกว่าเนี่ยดูไป2 ชั่วโมงนี่ปรากฏว่า พักก็ไม่ได้พัก งานก็ไม่ได้งานเลย ไม่ได้ทั้งสองอย่าง นะ เพราะใจไม่อนุญาตให้พักผ่อนเดี๋ยวนี้ขนาดนี้นะ เป็นกันมากเลยเพราะนั้นก็เลยเกิด ความเครียดหนัก จนถึงกระทั่ง จิตสลาย เสียศูนย์หรือซึมเศร้าไปเลย ให้เป็นกันเยอะมา ยิ่งนักปฏิบัติด้วยแล้วนี่หลายคนนี่ก็ ไอการจะอนุญาตหรือยอมให้ ความคิดมันเกิดขึ้นได้อารมณ์เกิดขึ้นได้นี่ไม่ยอมนะ อาจจะเราติดดีก็ได้หรือว่า ไปเกิดความเข้าใจผิดๆนะว่าปฏิบัตินี่มันต้องดับความคิด นั่นก็ต้องตั้งหลักเสียใหม่นะทำใจให้ถูก ยอมให้มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดใดบวกหรือลบ อารมณ์ดีหรืออารมณ์ที่ไม่ดีกุศลหรืออกุศล แล้วพอมันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันก็แค่ดูมันเฉยๆวิธีนี้แหละนะมันจะทำให้สติ ค่อยๆโตไวและความรู้สึกตัวก็ค่อยๆ เพิ่มพูนขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติเนี่ย นะ ให้ทำความเข้าใจให้ดีนะว่าเราไม่ปฏิบัติเพื่อดับความคิด แต่เพื่อให้รู้ทันความคิด ความคิดเนี่ยมันเป็นบ่าวที่ดีแต่เป็นนายที่เลว มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เลวร้ายไปหมดอยู่ที่ว่าเราจะเกี่ยวข้องกับมันอย่างไรใช้มันให้ถูกมันก็เกิดประโยชน์ และสำหรับการปฏิบัติเพื่อเจริญสติเนี่ย เป็นวัตถุดีที่จำเป็นมากเลย